ขนมถ้วยฟู ตะโก้เผือก หยกมณี ขนมช้าง ขนมต้ม วุ้นทะเล กลอยนึ่ง กล้วย ภูฟักทอง กล้วยบวชชี กะโก้ เปียกบัวสีดำ เปียกบัวสีเขียว ขนมตาลค่ะ ขนมชั้นสีชมพู ขนมชั้นสีเขียว กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ